ถึงวันเดินทางแล้วนะคะ เราก็ออกจากบ้านกันแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องขับรถจากซานตาเฟมาที่เบอร์เคอร์กีนะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นเครื่องที่นี่เนาะ flight เรานะคะ เวลา 7 โมง ใช้เวลา 2 ชั่วโมงบินไป LA นะคะ เพื่อที่จะขึ้นเครื่องที่ LA ไป เกาหลีใต้แล้วก็ต่อไปไทยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับมิกิคนไทยในอเมริกาเนาะ ก็จาก ที่เราทำวิดีโอที่แล้วไปเนาะเรื่องของการเดินทางกลับไทยนะคะ ตอนนี้ก็เป็น EP 2 นะคะ เราก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะจากที่เราได้ตรวจโควิดเนาะสรุปว่าวันที่ 6 หลังจากที่เราไปทำสแตมป์พาสปอร์ตเพื่อที่จะขอเดินทางเนาะยืดวีซ่ายืดอายุวีซ่าเนาะ ก็เราก็กลับมาแล้วก็พยายามที่จะตามผล ตรวจโควิดของเราเนาะจากวันที่ 5 คือโทรไปเท่าไหร่ก็ไม่มีผลแล้วก็เขาหาข้อมูลเราไม่เจอเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทั้งที่เรามีเลข receipt จาก Walgreens เราก็เลยกลับที่ Walgreens สรุปว่ายังไงรู้ไหมคะ คือแบบอยากจะร้องไห้มากเลย ไปถึงเนี่ยเขาก็เลยเช็คให้ เพราะว่าปกติเขาบอกว่าวันที่เราตรวจเนี่ยแล้วบ่ายโมงเขาจะมารับ exam ของเราอะไปที่ห้องแลบสรุปว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ดีมากเลยนะคะเขาช่วยดูให้อะไรทุกอย่างเนาะเขาก็ไปดูในกล่องที่จะส่งห้องแลบเป็นของ FedEx เนี่ยนะคะ พอไปดูกล่องแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมมันยังไม่ได้ส่งเลยโอ๊ยเราแบบจะบ้าตายแบบใจหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่มเลย สรุปเขาก็แกะกล่องเลยนะ ก็ไอตัวที่ตรวจของเรา exam เราก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยยังไม่ได้ไปเลยเราก็โอ๊ยตายแล้วฉันจะได้เดินทางไหมจะมีผลโควิดไปยื่นให้กับสายการบินไหม สองคนกับลูกก็นั่งคิดกันจะยังไง แต่ว่าเราก็ลุ้นนะว่า เออมันยังมี Walgreens อีกที่หนึ่งกับ CVS อีกที่หนึ่งเนาะอะไรก็ปลอบใจตัวเองเนาะมันอาจจะได้ก็ได้นะอาจจะได้วันนี้ก็ได้นะเพราะเราตรวจเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็นั่งลุ้นกันก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะจะยังไงเราก็เลยโทรไปที่ น้องจัสมินเขาก็เลยตัดสินใจโทรไปที่สายการบินที่Korean Air เนาะที่ LA เขาก็เลยถาม ว่าเราจะเดินทางใช้ผล rapid test ได้ไหม เพราะว่าเราตัดสินใจว่าเราจะเอาตรวจแบบ rapid test เนาะแต่ว่าเขาอาจจะเอาหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ยังดีเนาะกันเหนียวอะไรเงี้ยสรุปเขาบอกว่าถ้าเราเดินทางต่อแค่ transit เนาะไม่ได้อยู่ที่นั่นเกิน 24 ชั่วโมงหรือเข้าไปในเกาหลีเนี่ยไม่ต้องใช้ โอ้ยแบบว่าดีใจมากเลยเพราะจริง ๆ แล้วเราอ่านจากที่ของสถานทูตมานะคะ สายการบินที่ไม่รับผลตรวจโควิดที่เราดูมาก็คือมีของ Korean แล้วก็เอเชียนาเนาะเราก็ดูแล้วว่าไม่มีนะ แต่ว่าตอนที่จองตั๋วเนี่ย คือเราให้น้องจัสมินเป็นคนจองนะคะ เราไม่ได้จองเนาะแล้วก็น้องเขาอ่านเจอเนี่ยว่าให้ตรวจโควิด แต่ว่าอาจจะไม่ได้อ่านละเอียดเนาะว่า สำหรับคนที่เดินทางเข้าเกาหลีใต้หรือว่าอยู่เกิน 24 ชั่วโมงเนาะ ก็เลยนั่นแหละ แม่ก็ไม่ได้ดู ก็เลยต้องตัดสินใจที่จะไปตรวจกันเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็คือไม่ต้องใช้เนาะแต่ว่าสรุปว่าผลก็มาตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ เราก็ได้รับผลจากที่ CVS ก่อนเลยเนาะ คือเราจะบอกว่าถ้าใครจะเดินทางแล้วใช้ผลตรวจโควิดเนี่ยให้ตรวจที่ CVS นะคะจะเร็วมากเนาะก็คือแค่ 24 ชั่วโมงก็ได้เลยนะ เราตรวจตอนประมาณบ่าย2โมง40เราได้ผลก็ประมาณ4บ่าย3โมงเย็น4โมงเย็นเนาะก็ได้ผลจากของ CVS นะคะ แล้วก็ ผลของ Walgreens อีกที่หนึ่งก็ได้มาตอนช่วงแบบ ตอนเช้าอีกวันหนึ่งเนาะก็คือวันที่เราเดินทางแหละ ก็นั่นแหละค่ะเราก็ได้ผลโควิด แล้วก็เรียบร้อยทุกอย่างเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เดินทางได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินอัลบูเคอร์คีนะคะ รอขึ้นเครื่องนะคะ เวลา7โมง5นาทีนะคะ สนามบินก็จะเงียบแล้วก็ว่างแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดเนาะ ตอนนี้เราถึงสนามบินLAที่แคลิฟอร์เนียแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ คือเรามารับกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะต้องเดินไปหาตึกที่เราจะต้องเช็คอินนะคะ เราเดินทางกับสายการบิน Korean Air นะคะ
Sub district เหรอ
District ดิ ต้องเป็น District ลูก ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน LA เรากำลังจะต่อ ไปที่อินชอน
เรียน prep นักเรียน prep
นักเรียน prep นี่ใส่เสื้อลูก ใส่เสื้อลูก ใส่เสื้อของโรงเรียน prep school ของลูก
เราเช็คอินเรียบร้อยโหลดกระเป๋า แล้วเราก็ผ่านตรงจุดตรวจจุดสแกนสัมภาระของเราเนาะแล้วเราก็เดินผ่านเข้ามาแล้วเพื่อที่จะมารอขึ้นเครื่องนะคะ
Issue boarding passes such as Delta Airlines, American Airlines, or United
ถึงเวลา boarding time นะคะ เราก็ขึ้นมาบนเครื่องนะคะ เราจองที่นั่งeconomy นะคะ เพราะว่าเราอ่านรีวิวหมดแล้วว่าที่นั่งว่างมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีที่ว่างเหลือเยอะมาก ผู้โดยสารน้อยมากนะคะ เราก็เลยจองที่ ชั้น Economy แล้วก็คือขยับขึ้นมานิดนึงให้ เก้าอี้ที่นั่งเนี่ยกว้างขึ้นมานิดนึง ก็คือจ่ายเพิ่มแล้วก็เอนได้เยอะเนาะ แต่ว่าคือเรารู้อยู่แล้วที่ว่างแน่ๆ พอตอนเครื่อง take off เรียบร้อยนะคะ เราก็ย้ายที่ได้นะคะ ไปนอนยาวตรงบริเวณเก้าอี้ที่ว่างนะคะ 4 แถว 3 แถวคือนอนได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้เราบินมาถึงสนามบินอินชอน เกาหลีใต้แล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากสนามบินเลนะคะแคลิฟอร์เนีย ถึงอินชอนเกาหลีใต้ก็ 13 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างเดินทางนะคะ เราจะพกแอลกอฮอล์แล้วก็ ผ้าแอลกอฮอล์นะคะ ติดตัวตลอด แล้วก็เราจะเช็ดกระเป๋าเช็ดทุกอย่างนะคะ ที่สัมผัสพื้นหรือสัมผัสอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเราระวังที่สุดเลยค่ะ ก็เวลาถึงนะคะ เราก็จะเช็ดกระเป๋าเช็ดรองเท้าเช็ดมือล้างมือตลอดเวลานะคะ
Justin
แมสนี่ใส่ตลอดเวลาถอดได้เฉพาะตอนทานข้าวนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่กำลังเดินไปต่อเครื่องนะคะ เรามีเวลาต่อเครื่องแค่ 2 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเวลาเหลือมากเลยเพราะว่าคนน้อยมากเลยนะคะ
หรอ
ดูจาก
แม่ไม่โดน
วิดีโอที่เราถ่ายนะคะ คือสนามบินว่างเงียบมากนะคะ
นี่ไงน้องป่านไปทางนี้ลูก
ร้านค้าทุกอย่างปิด เพราะฉะนั้นการต่อเครื่อง 2 ชั่วโมงของเราเนี่ยคือมันใช้
264 ทางนี้ค่ะลูก หนูเห็นไหมนี่
หนูเห็น 267
เวลาไม่เยอะเลยเนาะ ปกติก็คือถ้าเครื่องแบบ delay หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทันนะคะในการต่อเครื่องนะคะ
แล้วก็แบบรูด
แต่ว่าอันนี้เราดูแล้วคือ
สนามบินอินชอน
คนน้อยสนามบินว่างนะคะ
ครั้งแรกของเราค่ะสะพายกระเป๋า
ทันแน่ๆ
เฟ่กับนมก็อร่อยดี
อืม
เออแม่จำร้านนั้นได้ไหม Bread and
นะอะไร
Go อ่ะหนูเห็นมันมีขายที่นี่ด้วยอ่ะพอเห็นมีคนถือถุงอ่ะ
หรอ หรอ
หนูก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นแบรนด์เกาหลีหรือเปล่าไม่รู้ เบอร์ตอนไหนมีแต่บนตัวเครื่อง
ตลอดเลย
เราขึ้นตอน6 โมงนู่นนี่เพิ่ง5 โมง ขึ้นตอน6:10ตอนนี้5:51ฮะ
<laughs> ไปเถอะลูกงั้นนะ
เฮ้ยมัน5 โมงหรือตี 5
ฮะเวลามันเปลี่ยนหรือยัง
อย่าเพิ่งต้องดูตรงนี้ โซ5:51
อ่า
ยายถามว่าถึงไหนแล้วหนูเลยบอกว่าถึงเกาหลีแล้วแล้วให้หลอกคุณยายว่าหนีเที่ยวเกาหลีอีก2 อาทิตย์ พี่ไอบอกว่าพี่ไอเลยขำมาแล้วพี่ไอบอกว่าเมื่อวานบอกว่ากำลังรอเครื่องมาร้องไห้เลยเมื่อวานหลอกคุณยายว่ารอเครื่องมาอยู่ ไม่บอกไงตอนขึ้นเครื่องบอกถึงที่ถึงแล้ว
หลอกทำไมล่ะลูก
ให้เป็นเขาใจหายไง
โอ้ไป
ตอนนี้เครื่องกำลัง take off จากสนามบินอินชอนเกาหลีใต้นะคะ เดินทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพนะคะ เดินทางจากอินชอนนะคะมาประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราถึงสนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพแล้วนะคะ
เบรกไงช่วยกัปตันเบรก
비행기가 완전히 멈춘 후 좌석 벨트 표시등이 꺼질 때까지 자리에 앉아서 기다려 주십시오.
เดินทางถึงสนามบินนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เราเดินตามทางที่เขากำหนดมานะคะ แล้วก็มานั่งตรงจุดนี้นะคะ มานั่งรอเพื่อที่จะตรวจวัดไข้ตรวจเอกสารนะคะ ก็ใบ COE ใบต8นะคะ เอกสาร ตรวจโควิด อะไรก็แล้วแต่ที่เขากำหนดมานะคะ ให้เขาตรวจนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเรา ที่รถนะคะ เพื่อที่จะขึ้นรถของโรงแรมนะคะ เขาจะถามเราว่าพักที่โรงแรมไหนคะ เขาจะดูชื่อจะมี list ใน paper นะคะ ก็จะเป็นชื่อของเรา แล้วก็พาเราไปที่รถของ รถที่จะไปส่งเราที่โรงแรมนะคะคือ
ขอบคุณนะคะ
ดูเราพาเราแบบ
มนทิลา
จนแบบว่าจน เราขึ้นรถปิดประตูอะค่ะ ไม่ให้ออกนอกเส้นทางเลยนะคะ
นัทนัน ขอบคุณค่ะ
ผมมองกระจก ไม่คิดมองไม่เห็นผมมองกระจก
อ้าว
VIP มาก
ไม่ใช่เพราะกลัวเราหนี
เรากลัว
<laughs> ต้องแบบขึ้นรถแล้วปิดประตูเลยนะ ตอนนี้เรามาถึงประเทศไทยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ถูกกักตัวมาตลอดทางเลย <laughs> ไม่ให้ออกนอกเส้นทางแบบดูจนกว่าจะขึ้นรถแล้วก็แบบปิดประตูเลยอะ
บริการ ระดับประทับใจ
เหมือนแบบ VIP มากแต่ไม่ใช่อะไรพวกกลัวหนี ถนนในกรุงเทพอภินิหารมหัศจรรย์ กว้างมาก ดูไม่มีรถเลย อันนี้มัน5 ทุ่ม
ตอนนี้
ปกติมันก็ต้องยังมีรถนะ อันนี้มันไม่มีรถเลย
มันล็อกดาวน์ไง
และเราก็เดินทางถึงโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าต่อวิดีโอหน้านะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างที่โรงแรมแล้วเขามีมาตรการอะไรบ้างนะคะ จบวิดีโอนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ